สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พระจันทร์แจ่มฟ้าเลยครับ ขึ้นทางทิศตะวันออกเพิ่งจะขึ้นมาเนี่ยครับ วันนี้ดวงใหญ่มากเลยครับ ไม่มีเมฆบังเลยครับวันนี้ สุกสกาวเลยนะครับสุกสว่างสุกสกาวสว่างสวัยเลยครับ พระจันทร์ขึ้น มาจาก ทางด้านภูเขาด้านทิศตะวันออกนี่นะครับ ที่แล้วเราเก็บภาพ ตอนที่พระจันทร์ลงทางทิศ ตะวันตกตอนเช้านะฮะดวงยังสว่างสดใสแบบนี้เลยนะครับ ดวงยังสว่างสดใสแบบนี้เลยนะครับ วันนี้จังหวะกำลังจะเก็บรถเข้าที่นะครับเดินผ่านเห็นพระจันทร์แจ่มฟ้าสว่างไสว เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันครับ นี่ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับแต่ว่า อากาศ ที่นี่วันนี้เย็นนิดๆเท่านั้นเองนะครับ เขตภูตะหลวงเขตสัตหีบ บรรยากาศท่ามกลางขุมเขา ไม่เย็นมากนะครับเช้าๆก็ไม่เย็นมากแค่รู้สึกเย็นนิดๆนะครับ แต่ว่ากลางวันร้อน แถวบ้านเพื่อนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ทราบว่าปีนี้หน้าหนาวของเรานั้นจะมีอากาศที่หนาวเย็นสักกี่วันนะครับ รู้แต่ว่ากลางวันนี่โหร้อนกันตับแตกเลย เมื่อวันก่อนนี้นะครับ แขกที่มาพักที่รีสอร์ทของเรานั้น ก็ไปเที่ยวที่หาดนางรำช่วงกลางวันนะครับเสาร์ที่แล้วนะครับปรากฏว่า ไปเดินได้แป๊บเดียวฮะต้องรีบกลับเข้ามาที่ที่พักที่รีสอร์ทนี่สู้อากาศร้อนไม่ไหวนะครับ คนเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าอากาศร้อนมาก เลยหนีกลับมาที่รีสอร์ทอาบน้ำอาบท่ารอลงสระตอนช่วงเย็นๆกันนะครับ อากาศก็รุนแรงนะร้อนรุนแรง น้ำบาดาลที่อยู่ในบ่อลึกลงไปประมาณ24 เมตรนะครับก็ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยนะครับดูดน้ำขึ้นมาน้ำก็ไหลอ่อยๆเอื่อยๆไหลเอื่อยๆปริมาณน้ำน้อยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางอีสานอยู่ในถิ่นห่างไกลนะครับ ก็พยายามหาแหล่งน้ำไว้นะครับ หาแหล่งน้ำไว้ ไว้กินไว้ใช้นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ ต้องแบ่งกันลดทุกวันมากก็คงจะไม่ค่อยไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้น้ำเริ่มน้อย นะครับไม่อยากให้วิกฤตเรื่องน้ำนี่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยหรือบนโลกนี้เลยนะครับ มันโหดร้ายและก็ทรมานมากนะครับชีวิตถ้าไม่มีน้ำกินน้ำใช้เนี่ย นะครับ เป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสเลย นะครับตอนนี้พระจันทร์ก็ โผล่พ้นแนวภูเขามาเยอะแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้นานๆได้มีโอกาสเก็บภาพ ทางธรรมชาตินะครับณที่นี่ณพลูตาหลวงณเขาพลูตาหลวงนะครับ ที่พระจันทร์ขึ้นยอดเขานี้มาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการกัน หากเพื่อนๆแฟนๆรายการเห็นคลิปนี้แล้วชอบนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากช่วยกด ติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องรายการด้วยนะครับ ช่องรายการของเราก็จะพยายามนำเสนอสิ่งดีๆนะครับคลิปไปเที่ยวสถานที่ต่างๆต่อไปนี้เราก็จะมีสาระประโยชน์ บางประเด็นบางแง่เข้ามา แทรกนะครับเพื่อที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆแฟนๆรายการที่เข้ามารับชมกันนะครับ เร็วๆนี้น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับคลิป ไปเที่ยว นะครับ ไปเที่ยวดูพระพุทธบาท5รอย ไปเที่ยววัดที่มีพระพุทธบาท5รอยกันนะครับอยู่แถวใกล้ๆสัตหีบเรานี่นะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับวัดนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเดี๋ยวเพื่อนๆแฟนๆรายการ รอชมกันนะครับวันนี้ก็นำคลิปพระจันทร์ขึ้น นะครับจากหลืบเขานี้มาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆแฟนๆรายการมีชีวิตที่สว่างสุขใสเหมือนดังพระจันทร์ ที่ขึ้นมานี้นะครับให้ทุกท่านมีความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับสวัสดีครับ